สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับครับผมเร็วครับผมเร็วเฮ้ยเห็นตัวเองเห็นตัวเองอยากได้แล้วอยากได้หยังเห็นเพื่อนไหมคะ กันตาเอ๋กันตาเอ๋ผมชื่อน้องบีนนะขอค่าเดือนเต็มเลยผมค่าเดือนเต็มแล้วนะคบค่าเดือนเต็มพอดีเป,เป๊ะเลย อาลองเพลงให้ฟังหน่อยฮัลโหลเย่งยองเย่งเย่งย่งย่งผหอม้าเดือนแลกนะมผ้าเดือนแลกทำได้เลย

สไปเใส่มันันเนใส่มกัครับไปใส่มันพรุนี้ไปใส่มันอาจับมือกันมือเล็กๆก็จับมือกัน มือกันนะครับจะคว่ำไปไหนจะพึ่งคว่ำจะพึ่งคว่ำมานี่หันมานี่หันมาหนี่จะพึ่งคว่ำมันจะตกที่นอกมันจะตกที่นอกมันจะตกข้านอนอย่ากัดแกมเนาะบาอทีมีงวดตัวไปเที่ยวไห่นถึงบ่ออะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายผิดบ๊ายบายผิดบ๊ายบายจะพึ่งคว่ำจะพึ่งคว่ำหันมาหันมาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันก่อนนะพี่ บายบายผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะบายบายอย่าขวมเลอย่าขวมวอย่าขวม